สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องหมาย Hash sign ใน Excel นะฮะว่าเป็นยังไงเป็นตัวช่วยยังไงบ้างนะครับ Hash sign มันก็คือมันจะเป็นการคลุมข้อมูลนะฮะสมมุติว่าเราเลือกข้อมูลอย่างเงี้ยจาก C ถึง ซี สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราใส่ hash เนี่ยก็คือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมันก็คือจะวิ่งไปดึงข้อมูลนะฮะบรรทัดสุดท้ายมาให้เลยนะฮะหมายความว่าเหมือนกับว่าทั้งคอลัมน์นั่นแหละ แต่ว่าข้อมูลสิ้นสุดอยู่ตรงไหน มันก็จะวิ่งไปดูให้ถึงตรงนั้นเลยนะฮะประมาณนั้นยกตัวอย่างเช่นนะฮะเรามีข้อมูลของนักเรียนอยู่แบบนี้ เป็นชื่อนักเรียนนะฮะแล้วก็วิชาของนักเรียนนะที่เราสอนนะฮะแล้วก็คะแนนที่นักเรียนได้นะฮะประมาณนี้แล้วทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าวิชาที่เราสอนเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างนะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราก็คือสามารถที่จะใช้สูตร unique เนาะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะอันนี้ลบไปก่อน เราก็จะใส่สูตร unique นะฮะเท่ากับ U N I Q U E เนาะอ่ะ unique นะฮะแล้วก็ array ที่เรามีอยู่ตรงนี้เนาะวิชา แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ได้เลยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้ที่วิชาที่เรามีสอนอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกวิชานะ สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้จากภาษาวิชาภาษาไทยเนี่ยไปเป็น math อ่ะข้อมูลมันก็จะวิ่งให้อัตโนมัตินะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น Dynamic Array นะ สูตรใหม่ของเขา สามหกห้า นะฮะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากจะลองนับดูว่าวิชาที่เราสอนมีกี่วิชานะฮะ เราก็จะใช้สูตรเขา A เนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวหนังสือนะฮะ เราก็จะใช้เขา A แล้วก็คลุม value ตรงนี้มาเลยนะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะ สามหกห้า เนี้ย Office สามหกห้า เนี่ยเขาจะใส่เป็นเครื่องหมาย hash sign ให้เลยนะฮะ หมายความว่าถ้าข้อมูลมีเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เขาก็จะนับขึ้นมาให้นะฮะ เราสามารถปิดวงเล็บได้เลยนะ เวลาวิธีการคลุมก็คือคลุมแบบนี้ หรือเราจะมาคลิกที่ตัวนี้นะฮะ เอฟ สาม แล้วก็ใส่ hash แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บมีค่าเท่ากันนะฮะ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนวิชา math ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะฮะ ทีนี้มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะ เขาจะเพิ่มข้อมูลขึ้นมาให้แล้วเป็น หก แล้วตรงเนี้ยการเขาเนี่ยเขาก็จะนับมาแล้วถึงข้างล่างให้แล้วนะครับ เพิ่มจากข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาเป็น หก ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ hash นะฮะ เราสามารถเราพิมพ์มือเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ เท่ากับเขา A แล้วเรามาคลุมแบบนี้ อย่างเงี้ย สมมุติว่าถ้าจากเดิมนะที่เรามีอยู่นะครับก็คือห้าเนาะถ้าเราคลุมเอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดแบบนี้มันก็คือจะได้แค่ห้า แล้วถ้าสมมติว่ามันมีเพิ่มหรือมีลดอย่างเงี้ย มันก็จะได้เท่าเดิมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเปลี่ยนจากไทยเป็น French อ่ะ อันนี้มันก็จะวิ่งเป็น ห้า ให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ห้า นะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีเพิ่มนะฮะ จากเมื่อกี้ French ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นไทยเนาะ อ่ะเห็นไหมฮะอันนี้ได้หกแล้วนะครับเขาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นหกให้ละนะครับแต่อันเนี้ยมันยังอยู่ที่ห้าเท่าเดิมเพราะมันมาคุมถึงแค่ เอฟ เจ็ด นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะฮะของการใช้ hash sign นะฮะใน Excel นั่นเอง สมมุติว่าอันนี้เราเปลี่ยนกลับไปเป็นที่ French เหมือนเดิม ทีนี้ตัวอย่างต่อมาสมมุติว่าถ้าเราจะต้องการเลือกอแต่ละวิชาเนี้ยมาดูไส้ในว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง ปกติเราก็จะใช้สูตรฟิลเตอร์เนาะดึงขึ้นมานะฮะจากวิชาที่เรามี ทีนี้วิชาที่เรามีเนี้ยเราต้องการเอามาตั้งไว้ตรงนี้เพื่อให้ข้อมูลข้างล่างเนี้ยเป็นรายละเอียดไส้ในของวิชานั้นๆที่เราเลือกนะฮะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการทำ drop down list ก่อนเนาะจากวิชาที่เรามีทั้งหมดนะฮะยกตัวอย่างตอนนี้อยู่ที่ห้าเนาะเราก็จะทำ drop down list จากสิ่งที่เราทำ unique ไว้นะฮะโดยที่มาที่ data แล้วก็มาเลือก data validation แล้วหลังจากนั้นเรามาเลือก any value ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น list นะฮะแล้วเราก็มาคลิก sort sort ก็คือ unique ที่เราทำไว้ก็คือตรงนี้นะ เอฟ สาม นะฮะหลังจากนั้นให้ตามด้วยเครื่องหมาย hash sign เพื่อที่ว่าถ้ามีข้อมูลเปลี่ยนแปลงลงไปข้างล่างนะตั้งแต่ เอฟ สาม ถึง เอฟ เจ็ด แล้วเราสมมุติมีเพิ่มเข้าไป แปด เก้า อย่างเงี้ยมันก็คือจะวิ่งลงไปให้หมดเลยนะฮะก็คือใส่แบบนี้ เอฟ สาม แล้วก็ hash นะฮะแล้วก็กดโอเค ทีนี้ตัวเลือกเนี้ยมันก็จะเป็นวิชาที่เรามีแล้วนะก็คือห้าวิชาแบบนี้ สมมุติว่าถ้าเรามีเพิ่มนะฮะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราไปเพิ่มตรงตรงนี้ French ตรงนี้เนี่ยให้เป็นไทย อ่ะมันก็จะเป็นหกแล้วนะทีนี้ drop down list มาดูว่ามีหกหรือเปล่าเห็นไหมฮะไทยก็วิ่งมาแล้วนะครับให้เราเลือกเรียบร้อยเราไม่ต้องมาเปลี่ยน data validation อีกรอบประมาณนี้นั่นเองนะทีนี้ข้างล่างเนี้ยเราอยากได้ไส้ในเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ฟิลเตอร์นะจากข้อมูลที่เรามีทั้งหมดนี้มาเอามาฟิลเตอร์ไว้ตรงนี้ตามสิ่งที่เราเลือกตรงนี้นะฮะสมมุติว่าณตอนนี้เราจะเอาวิชา math ละกันอ่ะ อ่ะอันนี้ผมทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ อ่ะสมมุติว่าเราเลือก math นะฮะไส้ในตรงนี้มันจะต้องเป็น math นะก็คืออ่าคนเนี้ยสมศักดิ์สมรัก สมฤดีสมหมายเนี่ยจะต้องวิ่งมากองอยู่ตรงนี้ให้เราเห็นนะฮะโอเคเราก็จะใส่สูตร filter F I L T E R เนาะอ่ะ array ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะฮะแบบนี้ แล้วก็ include include ก็คือวิชาเนาะเพราะว่าเราเลือกวิชามาตั้งเป็นตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สูตรตรงนี้ว่า include เนี่ยก็คือ subject นี้ เท่ากับ สิ่งที่เราเลือกในคอลัมน์นี้นะฮะในเซลล์นี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นกดคอมมานะครับถ้ามันไม่เจอก็คือให้คืนค่าว่างมาก็คือฟันหนูสองอันนะครับแล้วก็กดโอเคเห็นไหมฮะ ก็คือชื่อสี่คนเมื่อกี้ที่เราพูดไว้นะฮะมันก็วิ่งมากองอยู่ตรงนี้อันนี้คือ math นะฮะถ้าสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนเป็นไทยก็ต้องมีคนเดียวเนาะก็คือสม สมคะเนนะครับคะแนนเก้าสิบเก้าต้องวิ่งมา อ่ะเห็นไหมฮะเรียบร้อยประมาณนี้นะฮะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเห็นเกรดเฉลี่ยนะครับคะแนนเฉลี่ยทั้งหมดจากคะแนนทั้งหมดเนี้ยเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่นะเราก็ใส่สูตร average เนาะเท่ากับ average A V R A G E อ่ะ number number ก็คือใส่เครื่องหมายตรงนี้นะฮะใส่คลิกเซลล์นี้แล้วก็กด hash นั่นเอง เห็นไหมฮะ มันก็จะมาแล้วทั้งหมดนะ สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น math เมื่อกี้มี สี่ คนเนาะอ่ะเห็นไหมฮะ มันก็จะเฉลี่ยให้หมดเลยนะ ทั้งหมด สี่ คะแนนเนี้ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะ average หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นะฮะ ซึ่งถูกต้องเรียบร้อย เห็นไหมฮะ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นี่คือ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า นะฮะ ประมาณนี้นะ ต่อมาถ้าเป็น min grade นะ เกรดที่น้อยที่สุดนะฮะ ก็คือคะแนนที่น้อยที่สุด ก็คือเท่ากับ min แล้วก็ใส่คลิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย hash sign มันก็จะวิ่งไปคุมให้ทั้งหมดละนะฮะ ก็คือคะแนนที่น้อยสุดก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบสอง อันนี้ไม่มี min เนาะอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวดูกันอีกทีอ่ะส่วน max นะฮะ ก็มีค่าก็ก็เท่ากันนะ ใส่สูตรเหมือนกันนะ ก็คือ max แล้วก็ใส่คลิกที่เซลล์นี้ แล้วก็กด hash sign นะฮะ ต่อมาเราจะมานับจำนวนนักเรียนนะฮะ student count นะ ก็คือตรงนี้นะ สี่ คนนะฮะ เราก็จะใช้สูตรเดิมเนาะ count A เพราะว่าเราจะนับจากตัวหนังสือเนาะอ่า count A เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่เซลล์นี้แล้วก็กด hash sign นะฮะ แล้วก็ปิดวงเล็บเหมือนเดิมนะ แต่จะสังเกตว่าอันนี้เนี่ยมันจะมา สิบสอง เลยนะ เพราะว่ามันนับได้ทั้งหมดเลย สิบสอง นะฮะ สี่ สาม สิบสอง เนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะผิดเนาะ เพราะว่าเราต้องการแค่สี่คน มันต้องมีแค่ สี่ คนนะครับ เพราะฉะนั้น ทีนี้เราจะมาใช้สูตร index เข้ามาช่วยนะฮะในการนับเฉพาะคอลัมน์แรกคอลัมน์เดียวนะ เราก็จะมาใส่สูตรนะ index เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะฮะ index ไอ เก้า hash เนี้ยก็คือสิ่งที่เรานับไว้เนี้ยนะฮะก็คือ row number อะไรนะฮะเราจะบอกว่า row number เนี่ยเอาทุก row เลยที่มีข้อมูลนะฮะเราก็จะกดคอมมาข้ามไปได้ แล้วก็คอลัมน์นะเราก็จะบอกเขาว่านับมาเฉพาะคอลัมน์แรกก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งนะฮะเราก็จะใส่ หนึ่ง แบบนี้นะฮะแล้วก็ปิดวงเล็บนะฮะแล้วก็เรียบร้อยนะฮะเห็นไหมฮะเรียบร้อยได้ สี่ ละนะครับก็คือเขาจะมานับเฉพาะคอลัมน์นี้ให้นะฮะนั่นเองประมาณนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็แนะนำเทคนิคง่ายๆสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ